สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่กับ glofzaza gamer นะฮะโอเควันนี้เราจะมาเล่นเกม เอ่อ จี ที เอ อะไรสักอย่างวะ เอ่อไม่รู้สิ ผมจะมาเล่นซีรีส์นะฮะซีรีส์พยายามทำให้จบนะ
If plans change, I'll let you know.
แปลไม่ออกแปลเอาเอง
What's this? It's a pager.
มืดไปไหมอ่ะ
Welcome to the eighties, Vic.
กล้องเอียงอีกโอ้ ตายแล้วกู อ่าอย่างแรกมาเลย มาถึงให้กูให้กูขี่มอเตอร์ไซค์เลย สักครู่นะฮะ กล้องมัน สักครู่นะฮะ อ่ะ ไม่มีปัญหาแล้วนะ ไปละ คือตอนนี้สติ๊กหักนะฮะ ขออนุญาตเบาปิดเสียงเพลงนะฮะ อ่ะนี่เดือน เพลงมันเพราะเลย <laughs> นะฮะ ดังไปเปล่าวะเสียง แม่บอกไปทางนี้บอกไปทางนี้พี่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 ทางพี่ทาง เบิร์เครื่องเบิร์เครื่องเบิร์เครื่องก่อนไป แล้วก็ พุ่งทะยานแล้วกูไม่อยู่แล้วเอ้ย ไอ้เหี้ย หลบไปกูจะไปยุโรป ฮะเราจะเล่นเราจะเล่นสองภารกิจนะฮะแต่ถ้าภารกิจมันยาว แล้วก็จะแบ่งเป็น part ๆไปนะฮะ กูจะบินบินไป โอ้แม่ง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 ล่วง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 ไอ้สัตว์ นะฮะ ถึงแล้ว น่าจะมืดไปนะ โอเคสว่างขึ้นแล้ว โอ้ยกล้องเอียง
Hey, Army boy. Jerry sent you. Said Jerry. Ah, Sergeant Martinez. Sure. <laughs> Hey, come with me, soldier. I've got something for your boss.
ไปไม่ออกเลยเงียบ
Man, life's been good to you. Mm-hmm. Come on, let's take a ride. Here's Jerry's stuff. Tell him my cut goes up next time. Vice City's getting too peligroso for us freelancers. Speaking of which, we've got company. Grab that gun and take them out.
แม่งเปิดมาไม่ทันไรเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งมาแล้วไปยัง ไอ้เหี้ยเปิดมาไม่ทันไรให้กูหนีเลยเหรอ มึงจะให้กูเล่นปืนอีกเหรอ ไอ้เหี้ยวิ่งหนีแล้ววิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีไปแล้วไปแล้วกูไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไปแล้ว มีอยู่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  เชี่ยกระโดดไม่ขึ้นไอสัตว์ ไปก็ได้วะทางนี้ อยู่ไหนวะ เอารถ <laughs> แค่นี้กูจะเดิน เอาละฮะภารกิจแรก ผมก็มีเล่นเกินนำไป ไม่เยอะนะนิดหน่อย เชี่ยโคตรไม่เยอะเลย โคตรไม่เยอะเลยเนาะ แม่งแทบแทบถึงภารกิจ ที่สี่ห้าแล้วมั้ง ถึงถึงแค่นี้กูจะนั่งรถ เบรกโอเคเข้าใจ เข้าบ้านไปชักว่าวเจ็บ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 ไม่ใช่ละ โอเคโอ้ยเหี้ยแค่นี้ไอสัตว์ อย่าให้กูทำเลย ต้องแปลกใจนะฮะ เซฟใหม่อันนั้นอันเก่า แต่ว่างๆจะเอาอันเก่ามาให้ดูนะฮะ เล่นไม่ไกลหรอกแค่นิดนิดหน่อยหน่อย โอ้ยปวดคอ นะฮะก็ไม่ต้องสงสัยไม่ต้องถามนะฮะผมทำอะไรมา เบรก ชนมั่งไม่ใช่พ่อกู เดี๋ยวจะทำภารกิจนะฮะ โอเคเข้าไปดูละ มีกะหรี่ให้กูตีไหม มีเรือชักช้าไอสัตว์
Sure. No worries. Oh, look, I gotta go. The cavalry just turned up. Okay. Bye. Corporal, what can I do for you? Listen, Jerry, you gotta get rid of that stuff. It's making me nervous. I'm not into drugs, and I know the fuck out, my friend. You're really getting on my nerves.
อ่าเดี๋ยว part แรกถ้าจำไม่ผิดมันมีสาม
Besides, you're gonna get in trouble with.
สามสี่ภารกิจ
I'm your superior officer, and you told me you needed the money.
เอ๊ะ สองหรือสามวะ สามมั้ง สามภารกิจมั้ง
I don't need the money.
ที่ ก่อนที่เราจะโดน
Uh-huh. You don't like drugs.
ให้ออกจากค่ายไปนะ
I don't need
ถ้าผมจำไม่ผิดถ้านะเน้นว่าถ้าถ้าจำไม่ ผิด
Me neither. But you like guns.
จำได้นะ
They don't give you a moral problem, I mean. No. Good.
กูเอาน้ำมาแดกได้
Because I know a guy who could sell all the guns we can get him, which is, trust me, quite a lot.
จะมีเสียงพัดลมนะฮะ แมง ร้อนเฮี้ยๆสองตัวจ่อหลัง
I don't know, Sergeant. We'll make a whole pile of cash for nothing. Buy that sick brother of yours a whole lot of candy. What do I have to do?
ขอใช้ชาร์จเล่นด้วย แบต แบต
Nothing.
Just go and pick up the money from her.
ขออนุญาตสคริปต์ข้ามไปเลยนะฮะ
By the docks.
เพื่อความรวดเร็วและไม่เปลืองพื้นที่โทรศัพท์ผมนะครับ บอกให้ไปจุดสีชมพู เป็นเชี่ยอะไรวะเนี่ยแม่งชอบเนี่ยเออ นี่ช่องนี้ดิ ช่องนี้ผ่านเองเพราะ รู้สึกว่ามันจะมีเงาสะท้อน จ้าไปว่ะ
Weather forecasters are predicting a stormy time ahead for Vice City as Hurricane Gordy threatens to make landfall in the South Keys.
เงาสะท้อนนะ
City officials have taken the usual precautionary
โอ้ยเย็ดแม่กูบินได้ สักครู่นะฮะ โอเคก็กลับมากันต่อนะฮะ เมื่อกี้พอดีกล้องมันมันหงอยลงนะฮะ มันก็เลยทำให้เกิดการ หักเหของแสงแล้วก็
measure of closing all bridges from the mainland to Ocean Beach and Vice
ทำให้ เออสักอย่างนะฮะ ลืมไปแล้ว เชี่ยแม่งพูดมาก
Flights to and from Escobar International Airport have been halted until further notice.
เดี๋ยวนะ เปลี่ยนวิทยุดิ เปลี่ยนไม่ ได้
For more news updates, stay tuned to Vice News Network.
ชิบหายละ วิทยุ วิทยุเจ๊ง ไม่รู้ไปไหน กดมีไว้แหกเลย สโลแกนของผมขับมอไซค์กูบินแล้ว เบรกเบรกเบรกปุ้งกูบินได้ไอสัตว์ มืดจริงๆด้วยบอกเลยเถอะนิดนึง ไม่รู้มันมันให้ไปไหนวะ เดี๋ยวดูก่อน อยู่ไหนวะ นี่จุดสีชมพูอยู่นี่ฮะ แม่งเราไปคนละทิศคนละทางเลย กลับหลังกลับหลัง <laughs> ไม่กลับไปก็แม่งไอสัตว์ ไอ้เหี้ยแม่ง
You want some of this?
เฮียใช้สูตรนะ เดี๋ยวเลือดเดี๋ยวจะตายแล้วก่อน รู้สึกจะยากลำบากมากเลย ไม่ได้เห็นเต็มหน้าจออะ อืมรู้สึกเอียงๆนะ ต้องเอียงๆนี่ขนาดเมื่อกี้เอาสายชาร์จออกแล้วโอ้บินได้ ผมไม่อยากตอบสนองความต้องการของพี่ตูน พี่ตูนบอดี้สแลมอะคนไทยบินได้ เอ๊ะทางไหนวะเออทางนี้ไงถูกแล้ว บินไปแล้ว ไอ้เชี่ยกูได้บิน แป๊บนึง ทางอยู่ไหนวะ รถอยู่นี่กูรถกู เล่นอัดไปได้เก้านาทียังไม่ถึงสองภารกิจเลยภารกิจแรกภารกิจแรกเสร็จไปแล้วเออภารกิจที่สอง ต่อไปอ่านอะไรดีวะซีรีส์ต่อไป เดี๋ยวเราคอมเมนต์มาได้ the fucking ตุ่มเดี๋ยวผมไม่เล่นจบนะเล่นจบไม่ได้ เพราะว่าถ้าเล่นจบมันต้องเล่นอีกเครื่องนะฮะอีกเครื่องนึงตอนนี้ไม่อยู่ฮะ อืม เราขับเราขับคนดี เราเราขับคนดีขับขับไม่ให้กฎจราจรบินได้อีกแล้วไอสัตว์ ไอ้เหี้ย รถก่อนจะมาถึงรถแม่งจะได้พังหมดไหมเนี่ย เฮ้ยเบรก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  อุ้ยเหี้ยยกล้อแล้ว